ยนมีดตัวนี้เนาะทุกคน เปลี่ยนมีดตัวนี้ มีดนี่มันก็มีหลายแบบเด้นี่เนาะ มีดตัดข้าว เขาเอิ้นมีดตัดข้าว มันสิเป็นแข้วเป็นแข้วแบบนี้ แต่อันแนะนำเลยเนาะ แนะนำทุกคนเลยว่าอันถ้าผู้ใดอยากซื้อหั้นนะ มันมีมีด เฮาซื้อนี่แม่นของจีนเนาะ
กะเล็ดนั่นแหละ
จาระบีละภาษาไทย
โอ้
ไทบ้านข่อยละเว้าตามภาษาไทย
จาระบี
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 โอ้ จาระบี
ภาษาเฮาก็กะแล็ดแหละจังบ้าน
จาระบี ไปเว้า ก็บ่เคยอ่าน สิบ่ได้ฮู้เรื่องแหละ สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องทุกๆคนเด้อ ตอนนี้สบากำลังพากันใส่จาระบี หรือว่าใส่กะแล็ดเนาะพี่น้อง ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่าจาระบี ใส่มันเป็นหยัง
อ้าว อันนี้ตัวหล่อลื่นมัน หล่อลื่นแกนนี่ เห็นบ่นี่ แกนมันบ่ได้มีนี่
โอ้ เพราะว่าเวลาเฮาตัด เบิ่ง แกนอันนี้บ่หมุนนะ เวลา
แกนอันนี้ละหมุน มันใบพัดเฮานะ
โอ้
คันบ่มีแกนอันนี้ละหมุนไปบ่รอดละ
ว่า ใช้ใส่ใส่
ยังว่าสิใส่ให้อยู่ เพราะว่ามื้อตอนมื้อบ้านครับ บ่ได้หั่นตัวนี้ออก
มีกะแล็ดซะบ่เรา
มี
เจ้าเฮ็ดหยังตอนน่ะ เจ้าเห็นจักรเราเฮ็ดหยัง
จักรเพิ่นติดบ่ได้ตอนเมือ เฮาเมือตอนนั้นแหน่ แล้วก็ละเมือเบิ่งติดให้เพิ่น
ได้บ่
เพราะว่าให้เพิ่นใส่ ให้ช่าง แต่มัน อันนี้มันนี่นะ แข้วอันนี้มันเหียน แล้วเวลาเฮาเล็งแล้วใบพัดมันบ่ไป
หลังจากที่ว่าใส่จาระบีแล้วเนาะ เพิ่นก็สิประกอบเครื่องจักรเข้าเนาะ เครื่องจักรตัดข้าวเด้อ
ฮอด
จับดีๆได้ตัวนี้
จับดีๆ หลุดเลย
มื้อนั้นเฮาจ้างคนแล้วมันเข้าสูงเบิด แล้วก็เทินบ่ฮอดมื้อก็บ่ครบมื้อก็ยังเว้นอยู่ ก็เลยเกี่ยว เกี่ยวคาบแลงฮะ ลงไปยังนาสี่ไฮ่ทั้งลุ่มไฮ่ ไฮ่กำลังดำเลย ลงไปหาไฮ่ลุ่มไฮ่แข็งๆ แต่ก็มาแถวตะกร้านี่แหละนี่ตา สองไฮ่นี่ ก็เตี้ย
ก็สิประกอบอันนั้นอีก เป็นโครงงานแจ้งเลยเด้นะ
แจ้งเลยได้เนมออกไปวันนี้
โอ้ย แจ้งแล้วนี่
5 โมงปลายเนาะ
5 โมงครึ่งแล้วนี่
เออ เจ้าบอกอันนี้นี่ ผมมามัดเขาบ่ลงมามัดแต่เช้า มันละหมอกละมัด
จะให้เขาจับอยู่บ่นี่
จับไปเลย
มันอันน่ะ
ต่ำ
มันเข้าสวนเขาเจ้า ยังบ่แล้วบ่ ยังดนบ่จ้า
คือปรับตัวนี้ก่อนนะ ปรับใบ
สวยแล้ว
สวยแล้ว
อยากตัดแต่เช้าก็สวยซะแล้ว
เอาเกี่ยวลงไปฮอดไฮ่กกแต้เลย เขาเตี้ยมัน หำก็ตัดได้อยู่เนาะ เพราะมันออกมา
ให้เฒ่าหำตัด
เออ เฮ้ย หำมันผู้
อีตาเฮาก็เกี่ยว มันจึงได้เพิ่มแฮงงาน
เออ ตัดเลย เอาตัวลุ่มพุ้นเลยก่อน แล้วจึงมาตัดตัวเทิงนี้
คือฮอยเก่ามันก็สิเป็นฮอย
ฮอยอันใส่อันน่ะ เวลาเฮาตัดหญ้าเด้ หยังเขาเอิ้นแนวบัง บังหญ้าน่ะ เที่ยงแล้วบ่
ดูสิ
ออก ออกจากพุ้น แนมสิกับเขาพุ้นเด้
แม่น้อย แม่น้อย
คุมดู คุมเขาดู
เดี๋ยวนะจะ เออ มันแหละ
คุมไปเลย คุมโลด สิปรับเอง โอ้ เข้ามา หญ้าในสวนในลุ่มเลย
เป็นมีดอันนี้
เฮ็ดก็ยังมากินข้าว
อย่าฟ้าวเด้ ปรับให้เอียง ให้ไปทางเขาฮะ
มันเที่ยง มันเที่ยงกับใบมัน มันเสมอกับใบมัน มาจับนี่แม่นมัน
เป็นหยัง
จับใบพี้
ใบนี้
มาพี้ มาพี้ สิหันมันน่ะ
จับยกบ่
ยกหน่อยหนึ่ง อย่ายกแฮง อย่ายกแฮง เบิ่ง เบิ่งนี่เข้า เที่ยงแล้วบ่ เออ เอาเท่านั้นเด้อ
ปีหยังวะ เขาซื้อจักรนี่นะ
มันออกเลย มันเข้าไป
ปี ไม่รู้ ลืมแล้ว ก่อนใครเวียนมาอยู่นำบ่ แค่นี้สักเอ็ด ใจ มันอยู่ใกล้ๆ จึงเว้านะ ปะได้แล้วบ่
ได้ ได้ ปะ
ฮะ งมเห็ดตั้งแต่ 5 โมง
ชั่วโมงหนึ่งเลยนี่
ชั่วโมงหนึ่งแล้ว
เออ แนวนั้นเลย มันบ่แม่นว่าสิง่ายๆ
บ่แม่นช่างวะ
เออ แข็งสิ
บ่แม่นช่างเฮ็ดเนาะ แซ่งประจำ แซ่งประจำจัก
<laughs> ได้ใส่สะดวกละเฮ็ด
งมเฮ็ดเองไปนี่ละ จักตัดหญ้า แต่เอามาเปลี่ยนมีดตัวนี้เนาะทุกคน เปลี่ยนมีดตัวนี้ มีดนี่มันก็มีหลายแบบเด้นี่เนาะ มีดตัดข้าว เขาเอิ้นมีดตัดข้าว มันสิเป็นแข้วเป็นแข้วแบบนี้ แต่อันแนะนำเลยเนาะ แนะนำทุกคนเลยว่า อันถ้าผู้ใดอยากซื้อหั้นนะ มันมีมีด เฮาซื้อนี่แม่นของจีนเนาะ อันมันสิมีแบบหนึ่งหั้นนะ มันสิมีเขาเอิ้นเพชรเนาะ อยู่นี่เนาะ มีเป็นจุดเป็นจุดหั้นนะ ตัวนี้สะบาเคยซื้อมาแล้วเนาะ ซื้อมาแต่ใช้งานบ่ได้ เพราะว่ามันสิเกาะ มันมีอันเพชรตัวนั้นหั้นนะ แต่ตัวนั้นก็สิราคาแพงกว่านี้อีก ตอนนั้นซื้อบ่ฮู้บ่จื่อว่าราคาเท่าใดเนาะ 40 พัน มี 40 พัน และตัวนั้นสิ 60 พัน ตัวมีเพชรอันจับอยู่แถวนี้นะ จับอยู่แถวแข้วมีดนี่เนาะ ตัวนั้นมันสิเกาะเข้า เวลาเฮาซื้อมาแล้วเนาะ สะบาจนได้เอาไปเปลี่ยน อันเปลี่ยนกะความหมายก็คือซื้อมาแล้วเนาะ แต่กี้มีคนแนะนำให้หั้นนะ เฮาซื้อมาแล้ว แล้วมีเขาเจ้าโทรส่งถามเขาเจ้า แล้วเขาเจ้าว่า เออ มันใช้บ่ได้ มันเกาะเข้า ประสบการณ์จากผู้ที่เขาใช้ก่อนหั้นนะ อันนี้ก็ฝากบอกทุกคนเลยเนาะ ผู้ใดยังบ่เคยซื้อ ก็ให้ซื้อเอาแบบนี้ บ่ให้เอาตัวมีเพชรจับอยู่ในแข้วมันนี่นะ มันสิแพงกว่าเนาะ ราคาก็แพง ตัวนี้ราคาถูก แต่ตอนนี้บ่ฮู้ว่าเท่าใดนี่ อันกระเป๋านี่เนาะ อันนี้โครง อันนี้เพิ่นก็ซื้อต่างหาก ซื้อ อันนี้เท่าใดวะ 55 พันแต่กี้เนาะ ตอนนี้ผ่านไป 7-8 ปีแล้วได๋ ฮอดบ่ บ่ฮอดติ 7-8 ปี เฮาซื้อนี่ บ่ฮอด ประมาณ 5 ปี 6 ปี ข้อยไปเฮียนมากะ 5-6 ปีแล้วเด้ 4 ปี 5 ปีแหละ ข้อยไปเฮียนมากะ อันนี้เฮาซื้อแต่โดนเติบ ประมาณ 6 ปีแล้วเนาะนี่ ยังใช้งานได้อยู่เด้อ อันนี้เอามาแล้วเฮาก็สิหยิบผ้ายาง ผ้ากระเป๋าหรือว่าหยังใส่เนาะ คันเฮาบ่หยิบนี่แม่นข้าวมันสิเหี่ยอยู่นี่ มันละสะละซาย ข้าวบ่เป็นระเบียบเนาะ นี่ โอ้ ไก่มากินข้าว แล้วแล้วบ่นี่ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
แกงนะ แกง
อันนี้คือช่างประจำเนาะ จักรเพิ่นเอง ใส่จนมัน เทละ บางครั้งก็ได้เอาไปหาซ่าง บางครั้งก็ได้เฮ็ดเอง
นี่คันเครื่องข้างในมัน
เออ คันสิ่งที่แปลงได้ แปลงเองเพิ่น แปลงบ่ได้ก็ไปหาซ่างนะ โอเค อันนี้ก็เป็นคลิปที่ว่าเพิ่นประกอบอันเครื่องจักรตัดหญ้ามาเป็นเครื่องจักรอันตัดข้าวเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเซ็งประจำบ้าน ซึ่งเพิ่นใช้เวลาในการประกอบเป็นเวลา 1 ชั่วโมงพี่น้อง ไก่นี่น้อยลงแม่นบ่
น้อยหั้นละ ขายไป
เออ ยังแต่แม่มันเนาะ
ขายไปหลายแล้วเด้
โตเท่าใดขายอยู่พี้ ขายเป็นโลบ่ ไปลอง สมุด สมุด โอเค สำหรับคลิปนี้สะบาสิขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สะบาแหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้ สบายดี หนองปลา ได้แล้ว โอเค
ได้แล้ว ใส่น้ำมัน
ไป สตาร์ทงาน